สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม LINE Rangers วันนี้ก็จะมาอัปเดตอ่า ไอ ดี อัปเดต ไอ ดี เอ่อ ไอ ดี ที่ซื้อมานะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ก็จะมาเปิดเกียร์นะครับ ก็ก็ตี พี อีกนิดหน่อยนะครับผม โอเคเอ่อ ทีมก็ไม่มีอะไรอัปเดตก็ผมก็ปรับเกียร์อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ อ่า มีอะไรอัปเดตมากนะครับ เอาตัวผมขาดเกียร์อีกชิ้นหนึ่งถ้าปกติก็จะ เอ่อเป็น ออสรองเท้ากระเป๋านะครับ ก็เป็นเกียร์สาย buff ไงก็เอามาใช้แค่ออก skill ก็พอนี่ไม่มีรองเท้ารองเท้ามีตัวอ่า มีชิ้นเดียวโอ้โหเกียร์ผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยมีเลยครับเฉพาะเกียร์เกียร์เกียร์กลางเนี่ยรองเท้าหายากมากครับ โอเค โอเควันนี้เราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ หมดพิษ มา เอาลีลา หนึ่งสองสาม ท่านศาสดาช่วยลูกด้วยเถอะ จัดมาดิ น้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้า จัดมา
สวัสดีครับ
การที่นายได้กดเข้ากลุ่มนี้มาก็เหมือนกับการตอกฝาโลงศพของนายละ เอาละศาสดาช่วยลูกด้วยเถอะ
จัดมาฮึบ
Nope.
โอ้ ฮึบอืมชุดมาฮึบ เฮ้ยเจ็ดดาวไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกียร์เจ็ดดาว
What? What the fuck?
ดาว ไม่ โอ้โหยับแม่ยับ อะไรครับนี่ฮะ โอ้ ก็ถือว่าเกือบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าได้เกียร์มา เกียร์ที่น่าจะใช้งานได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ
Nice.
โอเคคาถา ถ้าก็เกือบดีแล้วตีบวกใช้เลยดีกว่า โอเค ค่ายังสามร้อย เอ๊ใช้งานได้ ต้องหา เกียร์ช่องกลางเป็นรองเท้า โอเคเดี๋ยวค่อยมาปรับเกียร์ครับ โอ้ มาตีพี่พี่ก่อนจะจากลากันในวันนี้นะครับ เจอทีมนี้ไป โอเคน่าจะสู้ได้สู้ได้ดาวินชีก๊อปมาดาวินชีดาวินชีดาวินชี โอเคยังคิริวก็ยังโกงอยู่ ตายตาย ตายไปตาตายไปตา เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันก๊อปเก่งเกิน โอ้ทำไมผมก๊อปไม่ได้แล้วเขาก๊อปผมได้เฮ้ย ผมก๊อปเขาไม่ได้เว้ยแต่เขาก๊อปผมได้อะไรครับเนี่ย ดูดิไม่ใช่ผม skill ไม่โดนเลยเว้ย โอ้ได้ก็ได้ตัวเดียวอะ โอเคพัดทำลายกลุ่มหลังก่อนเลย โอเคตายหมด น่าจะได้ละ โอ้ดาวินชีอะไรครับเนี่ย โอเคตายตายหมด โอ้ได้ไหมได้ไหมแตกไหม โอเคมาถึงป้อมก็น่าจะแตกเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เกมมันนี่แบบต่อไปโอ้วันนี้บาวชินจิว่ะ ไหวไหมเนาะ โอเคน่าจะ ถ้าก๊อปมาได้ก็น่าจะสู้ได้ โอเคเขาก๊อปผม เขาก๊อปผมเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โดนก๊อปซะเอง ท้ายโดนก๊อปเองโอ้โหน่าน่าด่ะ โอ้ ผมไม่เข้าใจแต่พี่ผมก๊อปไม่ค่อยโดนแต่คนอื่นทำไมก๊อปเขาโดนกันวะ อะไรเนี่ย โอเคมาดูเคลียร์เขาหน่อยดีกว่านะครับ
I'm like, hey, what's up?